หุ่นน่าดูมากอ่า
อืม
ทำไมมันเกิดอะไรขึ้นวะมาแบบอย่างนี้เลย
อืมเลย
เรื่องลึกลับ
เรื่องนี้น่าดูมาก Reaction บ้านวิกล
これは、ある家の間取り図です。あなたには、この家の異常さがわかりますか？
ก็ปกติ
โอ้ดูไว้
おそらく、一見しただけでは
กูผู้
มอง
ごくありふれた
ดูแฟนไม่เป็น
เพลิน
民家に見えるでしょう。
เด็กอินทีเรียเก่า
しかし、注意深く隅々まで見ると、そこかしこに奇妙な違和感が存在することに気づくはずです。その違和感が重なり、やがて一つの恐ろしく信じがたい事実に結びつくのです。もう一度ご覧ください。
ล้อเล่น
ไหน
ๆดูไม่ออกเดี๋ยวว่า
あなたには、
この家の異常さがわかりますか？
ต้องกดพอสแล้วดูมันจะแบบ อีหน้ากากนี้ก็หลอนอยู่นะ
何かが変ですよね。
อืม
เบาๆอย่างนี้เลย
มาแบบอย่างนี้เลย โอเค
คือให้ดูแปลนอย่างเดียวเลย
คือมันมันเป็นเรื่องของมาจากหนังสือเนาะมาจากอาจารย์อุเกสึเขาเป็นนักเขียนแบบว่าพวกเรื่องราวลี้ลับสยองขวัญอะไรอย่างนี้แล้วเขาก็แบบ
อืม อืม
อืม
ว่าได้ไปคุยกับแบบเออสถาปนิกคนนึงแล้วก็แบบพูดถึงบ้านหลังนี้ว่าแบบเอ้ยแปลนมันแปลกๆเขาเลยเอามาแบบต่อยอดเขียนเป็นหนังสือ
อืมอืม อ่า อืม
อืมแบบว่าแฟนน่ะดูเหมือนแบบมันจะปกติใช่ไหมแต่
อืม
อืม
ความจริงอะถ้าสมมติเรากดพอเราดูดูดีๆอะแม่งจะมีความแปลกในความแบบว่าห้องเด็กทำไมมันอยู่ลึกขนาดนั้นเปิดประตูเข้าไปแบบสองชั้นอะไรเงี้ยแล้ว
อืมอืม อ่าตำแหน่ง อ่า
อ่า
แบบเออทำไมห้องนี้ไม่มีหน้าต่างเลยอะไรเงี้ยเออ
อ่า ต้องผ่านห้องอ่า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 
อืม
ทำไมมันเกิดอะไรขึ้นวะเออแล้วจนแบบว่าไปสู่เรื่องราว
อืม อืมที่ลึกลับเออก็น่า
ลึกลับสยองขวัญอะไรอย่างงี้เออ
คือเป็นหนังผีป่ะ
สนใจมาก
ไม่ไม่เป็นเกี่ยวกับแบบว่า
เรื่องลึกลับ
อะไรประมาณนั้น
อ่า
ลี้ลับลึกลับ
แบบว่า
อืม
เออต้อง
อืมทำทำไมทำเพื่ออะไร
แบบทำไมคนที่สร้างแปลนเนี้ยแม่งมีจุดประสงค์อะไรวะอะไรเงี้ย
เออ
เออ
เออซึ่งน่าสนใจมาก
อืม
มันมาจากหนังสือด้วยใช่ไหมแล้วก็เหมือนคุณคุณว่าเคยเห็นในโลกออนไลน์นี่แหละ
มาจากหนังสือ อ่าใช่ก็คือมันมาจากหนังสือแหละเขาก็แคปกันมาแล้วก็แบบคุณรู้ไหมว่าบ้านหลังนี้มีอะไรแปลกอะไรอย่างนี้แต่ว่าเรื่องนี้น่าดูมากเพราะว่าเออทำรายได้ที่ญี่ปุ่นไปแบบทะลุพันล้าน
เออ อืม มัน อ่า อืม อืม หุ่นน่าดูมาก
อืม
อยากดูแล้ว
พันล้านอืมเลยน่าดูมาก
อืมโอเค
ต้องไปติดตาม
อืม
อืมมา
โอเคมาให้คะแนน
คะแนนความน่าดู
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
ห้า
ห้า
ไม่เอาเลย
ไม่ได้อวยนะคะ
ไม่อวยแต่อยากดู
ลาโลภดูทุกเรื่อง